ทำนายหน้า TikTok จนได้ซื้อบ้าน EP สี่ ค่ะทุกคน วันก่อนที่อินเด็กเข้ามามีตู้รองเท้ามาให้ด้วยอันนี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูค่ะ แล้วก็ในวันเดียวกันเลยก็จะมีเตียงมาให้ด้วยนะคะทุกคนเตียงอันเนี้ยวิวไปซื้อที่งานเฟอร์นิเจอร์ไบเทคบางนาก็ต้องสั่งจองล่วงหน้า
เตียง ซึ่ง
สอง อาทิตย์เลยค่ะกว่าจะมายี่ห้อที่เลือกนะคะพี่โย
ยี่ห้อ
request มาเลยว่าเป็นของ
ต้อง
Dream Master เท่านั้นค่ะ เพราะเคยไปนอนตอนไปเที่ยวต่างจังหวัดอะทุกคนโรงแรมที่ไปพักอะเตียงนุ่มดีมากขั้นต้องเปิดดูว่ามันเป็นยี่ห้ออะไร
โรงแรม ถึง
ก็ได้สรุปว่าเป็นยี่ห้อนี้เลยค่ะ Dream Master ซึ่งเอาจริงๆนะคลิปเนี้ยถ่ายไว้นานแล้วนอนกับที่นอนอันนี้มาประมาณ
เตอร์ วิ
สาม อาทิตย์แล้วค่ะ แล้วบอกเลยว่านอนสบายมากหลับลึกมากนี่มันยี่ห้อที่นอนดูดวิญญาณชัดๆ อันนี้ no spon นะคะ ซื้อเองค่ะ แล้วก็ในงานเดียวกันเลยนะคะ ทุกคนก็ไปดูโซฟามาด้วย อันนี้ที่เอามาจะเป็นของซิลิมาค่ะ ความพิเศษของรุ่นนี้คือตัวผ้าของเขาว่าสามารถที่จะซักได้ วันที่ไปซื้ออะเจ้าของร้านคือโชว์ปากกาขีดผ้าก็ซักออกค่ะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่บอกได้เลยว่าถูกใจมากๆคือโคมไฟอันนี้เลยค่ะ
ค่ะ ก็
ทุกคนอันนี้จ้างช่างมาติดให้นะคะช่างที่มาก็จะเป็นช่างเดียวกับช่างที่มาต่อเติมหลังคาแล้วก็จัดสวนค่ะ
ค่ะ
อันนี้วิวไปดูมาหลายที่มากนะคะ เขาจะมีขายที่โฮมโปรแล้วก็เมกาโฮมค่ะเสร็จก็คือสวยถูกใจสว่างแสบตามากค่ะทุกคนสำหรับคลิปถัดไปนะคะ
ติด และ
เดี๋ยววิวจะมาต่อในเรื่องของงานสวนให้ทุกคนดู จากพื้นที่ข้างบ้านที่เป็นแบบนี้จะเป็นยังไงมาดูกัน